ลืกทีกกสวยสวยวิวสวยตรงน้จากตรงนี้ตรนี้ก็พอแล้วจจ้ยืนตรงนี้ก็ก็สวยละเนี่ยไปไจะรลดดูสิเนี่ยตรงนี้ก็สวยแล้วใช่มันเป็นน้ำหานะนเนี่ยเกาะไปใ โดนน้ำกับลมอ่ะเนี่ยรุ่นซ้อนทันย่อน ตรงนี้เหรอครับใช่ทำอะไรอ่ะครับคุณหลุมอ๋อคุณหลุมหลุม,ม,มทำไมขมมุดทำไมอ่ะครับให้ให้ใส่ใส่เมฆอ๋อไม่ใส่หิน <c oughs> อ๋อแนะล้วกรบยางกบบยางยัง,ยงยเลยยังไม่ได้ใส่หินต้องทำงลึกๆนะหรือมันจะได้เห็น <c oughs> ไ,ไหมปเป็นยัง ช่วยไหม,ม,ม,มช่วยได้ครับไม,ไม่ต้องช่วยโอเค